สาธุครับสาธุขอสีแดงสีแดงสุ่ม10 ครั้งรัวรัวรัว รัวไปเลยขอสีแดงนะครับสีแดงออกหนึ่งก็คุ้มแล้ว ถ้าสีม่วงขอออก2ตัว2ตัว สีม่วงคือ E ครับ E ตัว E มาตัว E ต้องมา ตัว E ถ้าสีแดงตัว L นะ L ต้องมา L ต้องมา ไม่ E ก็ L ตัวอื่นไม่เอานะครับขอเต็มเต็มรัวๆจัดไปเลยพี่น้องเอ๋ย ม่วงม่วงครับม่วงครับเอ้าม่วงแตกหนึ่ง แต่ตัวเก่าครับ โอ้โห ไม่ได้เป็นสีเขียวนะครับ โอ้โห กูเริ่มเจ็บแล้ว โอ้โห ไม่ออกเริ่มเซ็งนะครับ ขอออกสักตัวน้อย โอ้ได้2ตัวเลย เซ็งเป็ดหนักกว่าเดิมอีก เซ็งหนักกว่าเดิมเลยครับ รอบนี้แห้วครับแห้วได้สีม่วง ได้สีม่วง2ตัว แต่ว่า2ตัวนี้ผมมีแล้ว จบคลิปแค่นี้นะครับเจ็บไป1ดอก